แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวย
พี่ออสไปไหนคะ
ไปปลูกป่าครับ
ทางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมัน
อันนี้พี่จะทำอะไรคะ
ปลูกต้น ไม้
ต้นไม้เหรอคะแล้ววิธีการปลูกทำยังไงอะคะพี่
ต้นไม้ ก็ดึงถุงนี้ออกนะ
ค่ะ
แล้วก็กำดินให้มันแน่นๆแล้วก็ลงไปครับ
อืม ค่ะ
ไม่กำไม่ได้นะครับเดี๋ยวรากมันแตกนะครับ
อ๋อกำแรงได้ไหมคะ
ครับต้องกำแรงๆเลยครับ
อืม
แล้วก็กดไม่ต้องกดนะครับให้ดินมันร่วนๆนะครับ
แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดี